สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วเฮานะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินหม่ำยักษ์นะครับ พี่น้อง หม่ำยักษ์นะครับ หม่ำเนื้อแซ่บๆ นะครับ ผกใหญ่ๆ นะครับ พี่น้อง ป๊าดโธ่ เอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ จักบาทก่อนนะ พุ้นนะ บุ้ย บ่ได้ขายเด้อครับเด้อนะครับ ผมก็ซื้อมากินคือกันนะครับ พี่น้องเนาะ โอ้ย มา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  มีพร้อมได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ พี่น้อง ลืมเอาข้าวเหนียวมา ไปเอาข้าวเหนียวแป๊บนึงนะครับ พี่น้อง บอกเลยว่าเด็ดมาก แซ่บมากนะครับ นี่เลย โอ้ย ข้าวเหนียวร้อนๆ นะครับผม มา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  ปาดสู่พี่น้องกินเลยนะครับผม คักพี่น้อง พร้อมกินแล้วนะครับ ถามเพิ่นว่าพร้อมกินไปครับ เพิ่นว่าพร้อมกินเรียบร้อย ให้พี่น้องเบิ่งแบบเห็นชัดๆ เลย โอ้โห หม่ำเนื้อพี่น้อง อยากนำบ่ อยากนำบ่ มาเด้อครับเด้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ มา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  เอา บาดที่นี่ คำใหญ่ๆ ครับ แซ่บๆ กัดพริกตาม กระเทียม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ยกนิ้วเลยพี่น้อง สุดยอด บักพริก เห็นจั่งซี้นี่เผ็ดสุดยอด คิดอยากครับ มีผู้ใดอยากนำบ่พี่น้อง แซ่บสุดๆ กัดพริกตาม สุดๆ ความแซ่บ แซ่บแฮง เป็นหม่ำเนื้อนะครับ แต่ว่าเนื้อล้วนเลยพี่น้อง อยู่ในนี้เพิ่นก็สิใส่สมุนไพรใส่อิหยังลงไปแหน่ล่ะ หลายอย่าง ความเผ็ดพอดีเลย กัดบักพริกเข้าไป ฝนเซาพอดีครับ บ่ซั้นฝนสิบ่เซาพี่น้อง คันซั้นบ่ได้กินดอก คือแม่นเข้ากันคักเด้อ ข้าวเหนียว พริก เผ็ดเลย กระเทียม ขึ้นดังเลย <laughs> ทางชัยภูมิก็สิมีแบบ ใส่ตับนำเด้อเนาะครับเนาะ ผม บ่ได้ไปทางนั้นจักเทื่อครับ แล้วก็ เห็นเขาขายหลายอยู่ นำช่องทางออนไลน์ แต่ว่า บ่กล้าซื้อครับ เที่ยสิมาฮอด หม่ำเมืองพล โอ้เผ็ดเผ็ด แต่มันแซ่บ กินเข้าไปแล้วมันต้องกัดเลยนะครับ หน้าก็มันๆพี่น้องเอ้ย แซ่บ ข้าวแลงเด้นี่ครับ แล้วแลง เห็นแสงแดดแล้ว แสดงว่ามื้อนี้คือสิบ่ตกอีกแล้วล่ะ มื้อนั้น ผมกิน หม่ำนี่แหละครับ พอดีเพจผมมันจะมีระบบทักแชทอัตโนมัติพี่น้องพิมพ์คำว่าสั่ง มันเลยเด้งข้อความไปแต่ผมบ่ได้ขายนะครับ100กว่าคน พี่น้องทักมาสั่งหม่ำ แต่ผมบ่ได้ขาย นะครับ จนเสียดายพู้นล่ะพี่น้องโอ้ยคันขายคือสิแบบ ได้ขายดีครับแต่ว่ามันแซ่บอีหลีครับ มันบ่คุ้มครับ แม่นผมให้เพิ่นเฮ็ดแล้วเอามาขายมันก็บ่คุ้มพี่น้องก็จะซื้อแพงคือเก่า เพราะเนื้อมันก็บ่แม่นถูกๆเนาะพี่น้องเนาะ กินหม่ำมันต้องกระเทียมแบบนี้ แต่มันแซ่บ ข้าวเหนียว สุดๆ แซ่บ โดนๆ ค่อยกิน เผ็ดลิ้นแล้วบัดนี้พี่น้อง กินกระเทียม ข้าวเหลือเคิ่งติบ อิ่มครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ สุดยอด ความแซ่บ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ